ดวงชะตาชายหญิงอายุ 26 ปีในปีนี้ สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง ดวงของคนอายุ 26 ปีนะคะ ขอเป็นผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายอายุ 26 ปี ในปีนี้เป็นอย่างไร ปีนี้นะคะ เป็นคนดีเป็นที่พึ่งให้กับญาติพี่น้อง ใจบุญ มีความยุติธรรม เทวดาคุ้มครอง ศัตรูคิดร้ายทำอะไรเราไม่ได้ เหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือศึกษาเรียนต่อ ทำงานราชการเจ้านายรักเอ็นดูสนับสนุนนะคะ มีเสน่ห์ในตัว มีโชคลาภ การเงินดีมากนะคะ หรืออาจจะได้สัตว์สี่เท้าสองเท้านะคะ ได้เลื่อนตำแหน่งเจอเนื้อคู่นะคะ ถ้ามีคดีความก็จะชนะคดีนะคะ แล้วมาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ชายอายุ 26 ปีนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เริ่มต้นอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆนะคะ คิดริเริ่มวางแผนทำนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ จะเป็นการ ปูรากฐานให้ครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ อาจจะมีเหนื่อยบ้างนะคะ ด้วยเรื่องว่างานเยอะ มีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะนะคะ แต่ไอความเหนื่อยเนี่ยมันคุ้มค่ากับความเหนื่อย คนที่ไม่ดีจะออกจากชีวิตเรานะคะ จะเหลือแต่คนที่ดี หนักเหนื่อยลำบากนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือประคับประคองนะ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะ เงินดีมากเลยนะเนี่ย ถ้าติดขัดจะมีคนคอยช่วยเหลือ แต่ถ้าเราไม่ได้ติดขัด เราวางแผนจะต่อยอดธุรกิจก็คือไปได้ดีมากนะคะ ยิ่งเดินทางยิ่งมีเงินงอกเงยนะคะสำหรับชายอายุ 26 ถัดมาเป็นผู้หญิงอายุ 26 นะคะ ในปีนี้ จิตใจเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ เวลารักก็รักสุดๆไปเลย เวลาเกลียดก็เกลียดเข้ากระดูกดำนะคะ ออกจะใจร้ายนะคะ แล้วก็เจ้าอารมณ์ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ พูดจาโผงผางไม่ค่อยรักษาน้ำใจคนรอบข้างให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ดูจะออกจะเจ้าชู้ด้วย แล้วก็ พูดตามตรงก็ ไม่ค่อยนึกถึงความรู้สึกของคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ ให้ใจเย็นๆนะ ให้มีสติอยู่กับตัวเอง แล้วก็ระวังเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยพวกสัตว์มีพิษนะคะ แล้วก็ปวดหัวปวดตาเจ็บป่วยโรคทั่วไปนะคะ แล้วก็ การทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างนะคะ เสียทรัพย์เสียของ หรือเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็ปีนี้ให้ ปล่อยกบ2ตัวนะคะ ปล่อยกบ2ตัวขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็หมั่นทำบุญทำทานนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ เพื่อประคองให้ตัวเองมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ จะได้ไม่เผลอทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่มีอะไรอยากจะบอกผู้หญิงอายุ26เหมือน อยากทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจ ลังเล กลัวนะ แล้วก็ดู ระมัดระวังการ หมุนเงินไม่ทันนะคะ ให้วางแผนการเงินให้ดี วางแผนการเงินให้ดี เจ็บป่วย เดินทางนะคะ ให้มีสติในการขับขี่ดูแลสุขภาพนะ ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ใช้ ชีวิตตามใจตัวเองเกินไปจะทำให้ตัวเอง เป็นทุกข์เอง พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรทำตัวให้น่ารัก อย่าทำตัวแบบไม่สนโลกไม่สนใครคนรอบข้างว่ายังไงฉันก็ไม่สนอย่าทำตัวแบบนั้นนะคะทำตัวแบบน่าเอ็นดู ทำตัวน่ารักกับคนรอบตัวนะคะเวลาเราตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากมาจะได้ ช่วยเหลือเรา นะคะสำหรับผู้หญิงอายุ26สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ